สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Car Craft ช่องที่นำเสนอข่าวสารและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับอากาศยานและเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ หากคุณเป็นสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินทหาร เฮลิคอปเตอร์ และอื่นๆที่คุณจะได้เห็นในทุกวิดีโอของเรา เริ่มกันเลยครับ ฮุกลบ สามสิบ วินาทีแรก จินตนาการถึงเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กที่มีความคล่องตัวสูงและสามารถทำงานได้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากที่สุด นี่คือ AH6M Little Bird รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มีการอัปเกรดประสิทธิภาพขึ้นอย่างมาก วันนี้เราจะมาพูดถึงคุณสมบัติความสามารถและราคาของเครื่องบินที่เตรียมพร้อมจะเสริมทัพกองทัพไทย รอติดตามครับนี่คือสิ่งที่คุณไม่อยากพลาด เนื้อหาหลัก AH6M Little Bird เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่มีความคล่องตัวและประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลก และในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการอัปเกรดอย่างมาก กองทัพไทยกำลังมองหาที่จะเพิ่มเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เข้ามาเสริมทัพ และมีเหตุผลดีๆ ที่ทำให้พวกเขาต้องการใช้งานมัน มาดูกันว่าทำไม AH6M Little Bird ถึงเป็นเครื่องบินที่น่าจับตามอง ถูกพัฒนาโดย Boeing เอ เอช หก เอ็ม เป็นรุ่นที่ปรับปรุงจาก โอ เอช หก Cayuse ซึ่งเดิมถูกออกแบบมาเพื่อการลาดตระเวน โดยในรุ่น AH6M เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงให้สามารถทำภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการสนับสนุนการต่อสู้ใกล้ชิด การลาดตระเวนติดอาวุธ และผ่านกิจการปฏิบัติการทางทหาร จุดเด่นของ AH6M Little Bird รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยมโดยมีน้ำหนักเพียงประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม ซึ่งทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่แคบได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถทำการหมุนตัวและหลบหลีกได้อย่างรวดเร็ว ระบบใบพัดใหม่ทำให้เฮลิคอปเตอร์นี้สามารถทำการบินและหลบหลีกได้ในทุกรูปแบบ ในด้านอาวุธ สองพันยี่สิบหก AH6M มาพร้อมกับอาวุธหลากหลายประเภท รวมถึงปืนกล ขีปนาวุธ และยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธทางอากาศเพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้ด้วย นี่ทำให้ AH6M เป็นอาวุธที่ทรงพลังในภารกิจทหาร และสำหรับกองทัพไทยการใช้เฮลิคอปเตอร์ที่สามารถใช้ได้หลายบทบาทถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ รุ่น สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับการอัปเกรดในระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสงครามทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ดีกว่าเดิม ห้องนักบินได้รับการปรับปรุงให้สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถประเมินสถานการณ์และตอบสนองได้อย่างรวดเร็วในการปฏิบัติภารกิจ อีกหนึ่งการอัปเกรดที่สำคัญคือระยะเวลาการปฏิบัติการที่ยาวนานขึ้น รุ่น สองพันยี่สิบหก สามารถบินได้ไกลขึ้นอยู่ในอากาศได้นานขึ้น และพร้อมสนับสนุนภารกิจภาคพื้นดินได้ดีขึ้น ซึ่งสำคัญมากสำหรับกองทัพไทยที่มักต้องปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนที่มีสภาพภูมิประเทศท้าทาย ตอนนี้มาพูดถึงราคากันบ้างราคาของ AH6M Little Bird รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สำหรับกองทัพไทยนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อหนึ่งเครื่องแม้ว่าราคานี้จะดูสูงแต่เมื่อพิจารณาถึงความสามารถที่มากมายและบทบาทที่สำคัญของเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้ มันก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า โดยคาดว่ากองทัพไทยจะสั่งซื้อหลายเครื่องเพื่อทดแทนเฮลิคอปเตอร์รุ่นเก่า และเสริมศักยภาพการต่อสู้ทางอากาศและการลาดตระเวน จุดเด่นที่ควรจำ น้ำหนักเบาและคล่องตัว เอ เอช หก เอ็ม มีการออกแบบที่เบาและระบบใบพัดที่ทันสมัย ทำให้สามารถหมุนตัวและหลบหลีกได้ง่าย อาวุธที่หลากหลาย มีอาวุธหลายประเภทเช่นปืนกล ขีปนาวุธและขีปนาวุธอากาศพื้นดินทำให้มีความสามารถสูงในการโจมตี อิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีใหม่ ระบบคอกพิทที่ทันสมัยช่วยให้สามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ยากลำบากได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระยะเวลาการบินที่ยาวนานขึ้น การอัปเกรดในด้านพลังงานช่วยให้เฮลิคอปเตอร์สามารถบินได้ไกลขึ้นและอยู่ในอากาศได้นานขึ้น ราคา คาดว่า สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่องถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในการเสริมความสามารถให้กองทัพไทย สรุป อย่างที่เห็นว่า เอ เอช หก เอ็ม Little Bird รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ทันสมัยและมีความสามารถหลากหลาย ทั้งในด้านการโจมตีการลาดตระเวนและการปฏิบัติภารกิจในสนามรบด้วยอาวุธที่ทรงพลังเทคโนโลยีที่ทันสมัยและความคล่องตัวที่สูงมันจึงเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่สำคัญสำหรับกองทัพไทยในอนาคต ในราคาประมาณ สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่องแม้จะดูสูงแต่เมื่อพิจารณาถึงความสามารถที่มี มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและคาดว่าจะเห็นเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้ในกองทัพไทยในอนาคตอันใกล้ ขอบคุณที่รับชมการวิเคราะห์นี้ หากชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Auto Car Crafted
สำหรับข่าวสารและการอัปเดตใหม่ๆ จากโลกของเทคโนโลยีการป้องกันประเทศครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า